สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมารีวิวต้นอะโวคาโดนี้ครับ กิ่งมันเป็นแบบนี้ครับ
อโวคาโดต้นนี้นะคะซื้อมาจากร้านต้นไม้นะคะแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะคะ แต่เป็นลูกใหญ่มากค่ะ
เดี๋ยว
ลูกละเกือบ1 กิโลนะคะ
ไปหาเครื่องหาอันสุกครับเดี๋ยวผมไปหาก่อนโอ้เจอแล้วครับ นี่ไงครับพันธุ์เป็นแบบนี้ครับ
โอ้สุกเป็นม่วงนะคะโอ้โหหล่นลงตรงพื้นเหรอเล็ก
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะลูกที่ยังไม่ร่วงเนี่ยค่ะลูกก็เกือบ1 กิโลนะคะลูกใหญ่มากค่ะเป็นปีแรกนะคะเนี่ยค่ะลูกที่สองค่ะปาดบักส้มโอ
มันจะเข้ามาเก็บอีกลูกนึงเพื่อผมเห็นครับ
รู้สึกว่าลูกนั้นจะสุกแล้วอเล็กซี่แคนเก็บได้นะคะอันนี้จะเป็นกิ่งก้านสาขาเยอะนะคะเป็นใบพุ่มเป็นเยอะค่ะเราซื้อมาจากร้านต้นไม้นะคะเขาบอกว่าซื้อมาจากปากช่องเราก็เอามาปลูกดูนะคะ3 ปีค่ะปีที่3ก็ให้ทั้งหมด3ลูกนะคะอเล็กนี่ไงสุกแล้วมาหยิบเลยเนี่ยค่ะที่เราให้ดูนะคะมันน้องอเล็กทำการตัดนะคะออกมาแล้วอ่ะเชิญเสียเล็กโอ้มันแตกข้างๆนะคะกิโลนึงราคาเนี่ยโลกว่ามั้งคะใหญ่มากนะคะใหญ่มากไม่อันนั้นอย่าเพิ่งปาดอันนี้ลูกที่ร่วงลงมานะคะโอ้โหหอมค่ะหอม
บอกกินบอกกินบอกกิน
อยากหลายเทนออยากหลายเทนอ
บอกกิน
เนื้อเหลืองเยอะเนื้อเยอะมากเลยนะคะ ลูกที่เพิ่งเอามาเมื่อกี้นี้นะคะใหญ่มากเลยค่ะ
ทีนี้ออกไปก่อน
Get away
หมามารบกวนครับ
อดไม่ได้นะคะชิม
ออกไปหมาจะมากินด้วย
อีกแล้วนะคะ
น้ำดูใครถือกล้อง
สดๆจากฟาร์มเลยนะคะสดๆจากฟาร์มค่ะ
ไม่เห็นสดเลยหม่ำ
โอ้ปอกออกจะม่วงนะคะ
โอ้ม่วงขนาดนั้นโอ๊ยทำไมมันต้องปวกกลายเป็นสีม่วงเลยครับ
แซ่บอยู่ด้วยล่ะ ออกหวานค่ะจุจุโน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  โนดอกก็ไปพี่น้องมันใหญ่ มันใหญ่เราจะกิน แค่นี้ก็ ถ้าอ่อนเนื้อมันจะ ถ้าอ่อนเนื้อมันเนื้อสวยมากนะคะในสีลนในกับไงนี่ เราไม่ต้องแกะในออกเลยเนี่ย ในหมกเยอะนึงจ้ะ อร่อยเนาะเล็กเนาะ
ผมจะลองให้หมา
รสชาติก็โอเคนะคะไม่แย่ค่ะไม่แย่แต่มันจะอ่อนหน่วยใหญ่เนาะ อย่างนี้แหละที่เราถ้าเราไปซื้อมาจาก ร้านต้นไม้นะคะเขาก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับ พันธุ์ ที่ว่า แน่นอนอะไรนะคะ เราก็เลย เราก็อยากลองปลูกเนาะเห็นอันนี้ไม่ใช่เสียบกิ่งนะคะเขาจะโครม หมายถึงว่ากิ่งใหญ่ๆแล้วเขาก็จะเอา ตัดอีกต้นหนึ่งไปทาบแล้วก็ตัดพอเสร็จเป็นรากแล้วเขาก็จะตัดใช่ไหมคะตัดกิ่ง ที่เป็นรากแล้วก็จะได้กิ่งก้านใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะซื้อมาประมาณ 1,500 อันเนี้ยค่ะ กิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้ซื้อประมาณ 1,500 ทีนี้มาปลูก3 ปี ก็เกิดเป็นลูกนะคะลูกแล้วก็โอ้โหใบเยอะมากนะคะ แล้วลูกก็โอ้โหมโหฬารมากค่ะ สามีก็บอกว่าพันปากช่องปากช่องแต่ก็ไม่รู้ว่าพันอะไรนะคะแต่ไม่หนึบนะคะไม่หนึบ โอเคพอ มันก็กินเอ้ยเอ้ยเอ้ยอเล็ก อะไรเนี่ยอะไรคะ โนกุกโนกุก เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วเฮ็ดไปทั่วทิพย์มากับพ่อมาโอ้ยฝนตกรินค่ะวันนี้อากาศมืดครึ้มนะคะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มี3 หน่วยค่ะปีหน้าก็คงจะ10แล้วเนาะ ก็จะเหมือนแบบ ถ้ามองไปมันก็จะเป็นแบบใหญ่ๆอย่างนี้มันก็จะเหมือน อะไรคะน้ำเต้าอินเดียใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
มันจะเป็นอุ่นตุนอินเตียนอยู่เนาะมันจะเป็นอุ่นตุนอินเตียนอเล็กซี่อย่าไปทำอย่างนั้นโอ้ยขันบ่กินกัน เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน นะคะ รสชาติก็พอโอเคอยู่ค่ะสวยงามเนาะสะอ่อนเราปลูกหลายๆพันธุ์อย่างนี้ก็ทำให้เราตื่นเต้นนะคะไม่ใช่ว่าเป็นพันธุ์เดียวเราปลูกอโวคาโดมันมีหลายเป็นร้อยพันเนาะ อันนี้เราก็ปลูกไปเรื่อยๆก็จะเอาพันธุ์ใหม่ไปเรื่อยๆทดลองไปเรื่อยๆกินไปเพราะว่าอโวคาโดมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะ
แล้วเขาทำให้คนหายเจ็บท้อง
เราก็ปลูก หายเจ็บท้องจังไหน
เมื่อกี้ผม
อเล็กซี่บอกว่าให้คนหายเจ็บท้อง ดีมาก โอเคอเล็ก
มาสวัสดีครับได้ยัง
โอเคนะคะ ฝนเริ่มตกลงมาแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายอย่าลืมกดแชร์กด
บ๊ายบาย
Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
โอเคค่ะเราไปดูรอบๆต้นกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ